สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องกะโป๋ Channel <coughs> พี่น้องครับมื้อนี้มี พืชสมุนไพร นะครับมา พูดมาคุย กับพี่กับน้องนะครับเป็น พืชสมุนไพรที่ หลายๆท่านก็จะเห็นอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็จะปลูกกันอยู่แล้วหรือมีกันอยู่แล้วเนาะพี่น้อง ครับ สมุนไพรที่ว่านี่คือต้น ลีลาวดี นะครับต้นลีลาวดีแดง นะครับ นี่พี่น้อง หรือลีลาวดีสีชมพูนะครับมีหลายสีพี่น้องสีเหลืองสี แดง สีม่วง นะครับสีขาว นะครับ เป็นไม้ที่ นิยม ปลูกเพื่อเป็นไม้ประดับนะพี่น้องแล้วก็เป็น พืชมงคล นะครับบางถิ่นเป็นเป็นไม้มงคล บางถิ่นก็บ่นิยมปลูกนะครับที่แน่ก็เป็น พืชที่มีสรรพคุณทางยา หลายอย่างพี่น้องผม ออกดอกสวยทั้งปีเลยพี่น้อง ลีลาวดีนะครับมีชื่อเรียกหลายชื่อพี่น้อง เช่นต้นจำปาจงป่าจำปาลาวจำปาขาว จำปาขอมไม้จีนมอยอจำไป เลขหลายซื้อพี่น้อง เป็นไม้ที่นิยมนำมาปลูก โดยแพร่หลาย เพราะออกดอกทั้งปี นะครับเลี้ยงง่าย สีของดอกสดใสสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีเหลืองอ่อนสีชมพูนะครับสีแดง หรือสีม่วงพี่น้องออกม่วงๆก็เห็น สีชมพูแก่นะครับ ต้นนี้นะครับเป็นนำมาปลูกแล้วก็ออกดอกสวยเลย แล้วก็กำลังจะเริ่มที่จะโรยลงไปแน่ เบาเรียงประวัติให้พี่น้องฟังจังหน่อยนะพี่น้องเนาะ ดอกลีลาวดีนะครับนั่งเป็นไม้ ไม้ประจำชาติของ พี่น้องสปป.ลาวคน นะครับเดิม ต้น เดิมเพิ่นเอิ่นตือตันต้นต้นลั่นทมพี่น้อง เป็นหยังเพิ่นจังเอิ้นต้นลั่นทมติ เป็นไม้ที่นำเข้ามาจากเขมรนะ เพิ่นเพิ่นเล่ากันวางสันเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งชื่อเดิมคือต้นขอม เล่ากันว่ามีการนำเข้ามาปลูกในประเทศไทยเมื่อครั้งที่ไปตีนครธม จนชนะ แล้วก็มีการนำต้นไม้มาปลูก จึงเรียกว่าลั่นทม โดยคำว่าลั่นแปลว่าตีฆ้องหรือกลอง นะครับ ตีฆ้องหรือลั่นฆ้อง พี่น้อง ลั่นกลองนะครับส่วนคำว่าทมก็คือนครธม ลีลาวดีมีลักษณะเป็น มีลักษณะ ทุกส่วนมียางสีขาวพี่น้อง ทุกส่วนของเราสิมียางสีขาวสี บีออกพี่น้องมันจะงานจะดอกน้อยๆของเพิ่นน่ะนั่นพี่นั่นนั่นพี่น้อง มียางสีขาวกิ่งเปาะ ยางของเรามีพิษเลยพี่น้องยางมีพิษ นะครับเพราะมี ในยางของเรานี่ มีกรด ฟูมาริกเอซิดพนะพี่น้อง ถ้าได้สัมผัสจะเกิดอาการคันที่ผิวหนัง ผิวหนังอักเสบและบวมพนะพี่น้อง นี่คือต้น ลีลาวดี นะครับ ประโยชน์และสรรพคุณทางยาพี่น้องผม ดอกนะครับดอกและเปลือกต้นนะครับใช้ผสมกับพลู ทำเป็นยาแก้ไข้ และไข้มาลาเรีย ราก รักษาไข้หวัด ช่วยขับเหงื่อแก้ร้อนใน กับเนื้อไม้ ใช้ปรุงเป็นยาแก้ไอ กับยางและแก่นช่วยถ่ายเสมหะและโลหิต ใบแห้ง ช่วยรักษาอาการ หืดหอบ และการโดยการใช้ใบแห้งนะครับ ส่งกับน้ำหอนดื่มพี่น้อง ยางนะครับยางจากต้น ผสมไม้จันทร์ผสมการบูรนะครับ ใช้เป็นยาแก้ปวดฟัน เสียงอาจดังแน่เด้อพี่น้องเด้อไทยอยู่ในวัด อยู่ไกลถนนนำ ต้องประทานอภัยพี่น้องหลายๆนะครับ เปลือกราก ใช้ขับลมในกระเพาะนะครับ เปลือกต้นและเปลือกรากยางจากต้น เนื้อไม้ใช้ปรุงเป็นยาถ่าย นะครับหน่วยของเราหรือฝักของเราพี่น้อง ฝักนำมาฝนทาลิดสีดวง ทวารได้ นี่คือสรรพคุณทางยาของเพิ่นพี่น้องและมีอีกหลายข้อ ต้นลีลาวดี บางหม่องก็เอิ้นต้นจำปานะครับมีหลายสีพี่น้องสีเหลืองสีแดงสีชมพูสีม่วง เป็นพืชที่นิยมปลูกกันแต่ว่าบ่นิยมปลูกในบ้านนะครับเพราะว่างาของเรามันเปราะพี่น้องเด็กหน่อยหลายๆก็สิปีนป่ายก็สิตก ปลูกในที่มิดชิดนะครับบางหม่องก็นิยมบางหม่องก็บ่นิยมแต่ว่าที่แน่ๆมีสรรพคุณทางยาหลายแนวพี่น้องผม นะครับสำหรับที่ใช้รักษา โรคต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้น ก็สามารถที่หามาใส่ได้หรือหามาปลูกได้เพื่อเป็นไม้ประดับก็ดี อ่าบางบางหม่องนะพี่น้องเนาะเขามีความเชื่อว่า ต้น ลีลาวดีนี่เป็นไม้มงคล ที่ นิยมเอามาปลูก เพราะว่า เชื่อว่าเนาะพี่น้องเป็นไม้ที่ขับเสนียดจังไร ละถึงความทุกข์โศกได้พะนะเพิ่นว่า ขึ้นอยู่กับท้องถิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ภาพสวยๆของต้นลีลาวดี สีชมพูพี่น้อง ประมาณนี้ผู้ขา นะครับ ก่อนจากฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม พร้อมทั้งกดกระดิ่งนะพี่น้องเพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปอันเป็นประโยชน์และสาระในคลิปต่อไปพี่น้องผม มื้อนี้นะครับกะโป๋ Channel นะครับพร้อมทีมงานขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม